ตอนพระราชากลับใจ
เนี่ยเหรอแวนนะขบวนราชทูตจากเมืองอุตรปัญจาล
ของจริงจากอุตรปัญจาลเมืองที่ใหญ่ที่สุดและมีกำลังทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในชมพูทวีปเลยนะ
โหดูเข้มแข็งจริงๆอ่ะ
นี่ยังไม่มาอีกอย่างนั้นเหรอพระเจ้าแผ่นดินของมิถิลาเนี่ย พระเจ้าวิเทหราชเสด็จแล้ว
เจ้าพราหมณ์โอหังนี่ชักจะมากไปแล้วนะ
นิ่งๆไว้กามินทาดูท่ามันจะร้ายกาจไม่เบาข้าคือพราหมณ์เกวัตราชครูแห่งนครอุตรปัญจาลที่ข้ามาในวันนี้ด้วยกิจของเหนือหัวข้าผู้ซึ่งต้องการรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นยิ่งใหญ่
แล้วกิจธุระของนายเหนือหัวท่านคืออะไรล่ะท่านเกวัต
พระเจ้าจุลนีทรงเห็นว่ามิถิลานครเป็นนครที่อุดมสมบูรณ์จึงต้องการจัดระเบียบการปกครองภายในให้ดีเพื่อจะได้จัดสรรทรัพยากรได้เป็นอย่างดียิ่งขึ้น
จัดระเบียบการปกครองภายในหมายความว่า
หมายความว่าให้มิถิลาเป็นเมืองขึ้นของอุตรปัญจาลไงล่ะฝ่าบาท
เป็นเมืองขึ้นนี่เจ้าเอาอะไรมาพูดเนี่ย
ดูก่อนท่านพราหมณ์มิถิลานครก็ปกครองกันเองมานานแล้วทำไมจู่ๆต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของอุตรปัญจาลด้วยล่ะ
บรรดาหัวเมืองน้อยใหญ่ต่างก็เข้าสวามิภักดิ์ส่งบรรณาการถึงเรากว่า100นครมิถิลาเองก็ไม่น่าจะมีข้อยกเว้น
มิถิลานครบ้านเราก็เป็นเมืองเก่าแก่มีกษัตริย์ปกครองสืบต่อกันมายาวนานปกครองบ้านเมืองด้วยความสงบสุขเรื่อยมาโดยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครเราดูแล้วไม่เห็นว่าศักดิ์ศรีจะน้อยกว่าอุตรปัญจาลตรงไหน
เมืองแห่งนี้นะหรือศักดิ์ศรีเทียบเท่าอุตรปัญจาลเฮ้ยน่าขำเมืองเล็กๆแห่งนี้ที่มีแต่ผู้คนโง่เขลาน่ะเหรอ
แล้วท่านรู้ได้ยังไงว่าชาวมิถิลาโง่เขลา
<laughs> พิสูจน์ดูก็ได้ ไหนในที่นี้ใครคือปราชญ์แห่งราชสำนักจงแสดงตัวออกมา
ข้าเองเทวินทะ
ข้ากามินทะ
เดียนปุกุสาฮา
ข้าเสนกะหัวหน้าของจตุรพราหมณ์
ดีที่บ้านเมืองนี้บัณฑิตยังมีความกล้าแต่เรื่องปัญญาเนี่ยสิข้าคงต้องขอทดสอบหน่อย
ได้
ข้ามีคำถามจะถามพวกเจ้าคนละข้อนะถ้าพวกเจ้าคนไหนตอบถูกแม้คนเดียวก็จะถือว่าข้าแพ้และข้าก็จะยอมถอนตัวขอขมาชาวมิถิลาที่เข้าใจผิดไปแต่ถ้าพวกเจ้าตอบไม่ได้ข้าก็จะเห็นว่ามิถิลามีแต่คนโง่เขลา ต้องการให้อุตรปัญจาลมาปกครอง นี่หรือที่ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตในราชสำนักปัญหาสักข้อยังแก้ไม่ได้
โอ้ยจะเป็นลมฝ่าบาทระวังพะยะค่ะ
ฝ่าบาทเป็นยังไงบ้างหม่อมฉันว่าคงจะมีเพียงมโหสถเท่านั้นพระองค์โปรดพิจารณา
มหาดเล็กรับคำสั่งไปบอกมโหสถว่าชะตาของมิถิลาอยู่ในกำมือของมโหสถแล้ว
มโหสถเกิดเรื่องแล้ว
อ่ะพี่ชายมหาดเล็กมีอะไรเล่ามา
คณะทูตจากอุตรปัญจาลส่งคนมาเจรจาให้บ้านเราเป็นเมืองขึ้นทีนี้เจ้าพราหมณ์เกวัตเลยตั้งคำถามขึ้นมา4 ข้อถ้าตอบไม่ได้แล้วก็อุตรปัญจาลจะเข้ามาปกครอง
ในเมื่อมีพราหมณ์ทั้งสี่อยู่ด้วยแล้วทำไมต้องมาเดือดร้อนถึงฉันด้วย
พอได้แล้วมโหสถเจ้าเองไม่ใช่เหรอที่มาตามฉันกลับมิถิลาแต่นี่อะไรอ่ะฉันเห็นแต่มโหสถที่ทำตามทิฐิส่วนตนมากกว่า
ฉันมัวแต่น้อยอกน้อยใจที่พระเจ้าวิเทหราชเชื่อสี่พราหมณ์มากกว่าฉันเลยเอามาเป็นอารมณ์พี่มหาดเล็กกลับไปบอกพระเจ้าวิเทหราชเธอว่าเชื่อมือมโหสถคนนี้เถอะฉันจะจัดการเจ้าพราหมณ์เกวัตนั่นเอง
คิดกันไปถึงไหนแล้วล่ะปริศนาของข้าน่ะได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตกันแท้ๆปัญหาเด็กอมมือแค่นี้ยังตอบไม่ได้
ช้าก่อนท่านพราหมณ์
แห
มโหสถ
ท่านพราหมณ์จะทวนคำถามให้ฉันฟังสักรอบได้ไหม
ไม่ใช่เรื่องยากฟังดีๆนะข้อแรกผู้ที่ตบตีผู้อื่นด้วยมือด้วยเท้าผู้นั้นยิ่งเป็นที่รักของผู้ที่ถูกตีคือใครข้อ 2ผู้ที่ด่าว่าผู้อื่นแต่ไม่อยากให้เขาเป็นไปตามนั้นคือใครข้อ 3ผู้ที่โกหกกันหลอดแหละไม่เป็นความจริงแต่คนโกหกนั่นแหละเป็นคนที่รักของกันและกันคือใครข้อ 4ผู้ที่เอาพัสดุสิ่งของข้าวน้ำผ้าผ่อนไปแต่ผู้นั้นกลับเป็นผู้ที่ชอบใจของเจ้าของพัสดุเหล่านั้นผู้นั้นคือใคร
ฉันขอเลือกตอบทั้งสี่คำถามเลยแล้วกัน
ฮะว่าไงนะ
ข้อแรกคือพ่อแม่กับลูกใช่ไหมที่ไม่ว่าทารกจะดิ้นจะกัดหรือตีพ่อแม่ยังไงก็ไม่โกรธข้อ 2คือพ่อแม่กับลูกพ่อแม่เวลาลูกขัดใจก็ด่าว่าแต่ใจไม่ได้คิดร้ายแต่ด้วยความรักทำให้ต้องดุว่าต่างๆนานาข้อ 3คือสามีภรรยาเวลาที่อยู่ด้วยกันสามีภรรยาก็หยอกเย้าพูดจาโกหกเล่นกันไปข้อสุดท้ายผู้นั้นคือสมณเพศหรือนักบวชยิ่งผู้ทรงศีลรับข้าวของที่ทำบุญไปผู้ให้ก็ศรัทธาเลื่อมใสผู้รับเข้าไปอีก
น้อยแสบตั้งนะเจ้าพวกเด็กบ้าไปพวกเรากลับอุตรปัญจาลวันนี้เสียฤกษ์แล้ว
<laughs> เก่งมากมโหสถเจ้าช่วยมิถิลาไว้แท้ๆเลยในเมื่อความดีความชอบของเจ้าเด่นชัดขนาดนี้แล้วมโหสถเอ๋ยจงมาเป็นบุตรบุญธรรมของเราเถิด
ฝ่าบาททรงกล่าวเกินไปแล้วหม่อมฉันขอรับไว้แค่เพียงความปรารถนาดีก็พอแล้วพระเจ้าค่ะ
แหมดีจริงๆมโหสถกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับไปแล้ว ต่อไปนี้สี่พราหมณ์ตกกระป๋องแงแก่
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพราะในช่องตูนไทยๆของเรา มีการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ